สวัสดีครับผมมงคลชัยแฟร์เท็กซ์
อืมหรือชื่อเดิมชื่อ
เปรี้ยวปากครับ
เออวันไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายแฟร์เท็กซ์ครับ
นะตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกันคนเดิมเลย
ครับ
ชูซับ
ครับ
ไฟต์แล้วเพิ่งเจอกันมาหมาดๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วน้องเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะจำได้ปะ
ฝีมือครับ
อืมแล้วอย่างไฟต์แล้วเราเป็นไง ชนะเขามา
ชนะครับ
วันนั้นต่อยกันเวท
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ก็ร้อยสิบหกต่อ
ครับ
วันนี้ให้เขามาแก้มือเหรอ
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเควางแผนไงอย่างเจอกับน้องรอบที่สอง
ก็ต้องดู ไปดูจังหวะบนเวทีครับ
อืมว่าวันนี้เขามีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าใช่ไหมเราก็แก้ไขตรงนั้นเลยคืออาศัยว่าเราเก๋ามากกว่าว่างั้นเถอะเออต้องทำให้น้องมัน
ใช่ครับ
คือข่มน้องให้ได้
ครับ
อืมแล้วอย่างไฟต์แล้วนี่เราชนะเขาลูกไหนจำได้ไหม
ลูกขยันครับเข่า
ลูก ขยันและแข็งแรงด้วย
ครับ
คือเลยได้เปรียบน้องมันเลยนะ
ครับ
อืมเราอย่างวันอันนี้เราเอาเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
สองร้อยไว้
สองร้อยไฟต์เนาะแล้วอย่างเมื่อกี้เราเข้าไปสอบน้ำหนักแล้ว
เกินจุดหกครับ
เกินอยู่จุดหกไม่มีปัญหาเลยสบายสบาย
ครับ
เหมือนกับมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อนิดนึง
ครับผม
อืมอ่ะตอนนี้ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับ ไม่มีครับ
คือเย็นนี้คือพร้อมปะทะกับน้องเขาอีกรอบได้เลย
ครับผม
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวย ทั่วประเทศและจังหวัดชลบุรีครับเป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณครับครับผม